สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ คลิปนี้เอาข่าวสารของค่ายโตเกียวมิวสิคนะครับ โดยเฉพาะมื้อนี้ครับพี่น้องนะครับ ไปที่บ้านครูชินจังนะครับ บ้านหนองสัง ตำบลหนองสัง อำเภอแก้งคร้อ ชัยภูมินะครับ พี่น้องนะครับ เป็นงานบวชครูชินจังนะครับ ทีมงานค่ายโตเกียวมิวสิคนะครับ ก็ไปถึงแล้วแต่เช้าครับ แล้วก็บอสบิ๊กนะครับ หลังจากจบคอนเสิร์ตนะครับ สมุทรปราการนะครับ เมื่อคืนนี้ครับก็บินตรงมาที่ชัยภูมิเลยครับพี่น้องนะครับ แล้วก็พักเอาแรงช่วงเช้านะครับ แต่งตัวออกไปบ้านครูชินจังเรียบร้อยครับทุกท่านครับ กำหนดการนะครับก็คือตอนนี้กำลังโกนผมนาคอยู่ครับพี่น้องนะครับ ก่อนเที่ยงนะครับ แล้วก็มีแห่นะครับ เป็นรถแห่ครับพี่น้องนะครับ ในช่วงตอนบ่ายนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นนะครับ หมอลำสอดแจ้งครับ หมอลำคณะใดติพี่น้องนะครับ ก็คืออีสานนครศิลป์ครับ ของบอสโนดครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละสอดแจ้งจ่างป่างครับ ผู้ใดอยู่แก้งคร้อชัยภูมินะครับ เข้าไปที่ตำบลหนองสังได้ครับพี่น้อง หรือว่าไผอยู่เกษตรสมบูรณ์นะครับ ภูเขียวนะครับ ติดกันนะครับ ชุมแพครับ ใกล้ๆ กันครับ ก็ไปเบิ่งหมอลำได้ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ไปแสดงความยินดีนะครับ กับครูชินจังได้นะครับ ทุกท่านนะครับ ก็เลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับ ทีมงานหลายๆ คนนะครับ ก็ดีใจนะครับ ชื่นชมครูชินจังนะครับ ครูชินจังเนี่ยก็ถือว่าเป็นต้นกำเนิดนะครับ เดินร่วมทางกับบอสบิ๊กมาตั้งแต่เปิดค่ายโตเกียวมิวสิคตั้งแต่แรกครับพี่น้องนะครับ ตั้งแต่เพิ่นเลิกลากับภรรยาไปนะครับ ตอนนั้นบอสบิ๊กก็เคว้งคว้างนะครับ บ่รู้สิเดินจั่งใดนะครับ ก็มีครูชินจังเนี่ยครับเป็นที่ปรึกษานะครับ ไลฟ์สด หาวงดนตรีนะครับ หาสถานที่ซอยกันในช่วงแรกนะครับ จนผ่านมา 9 เดือน 10 เดือน ณ ปัจจุบันเนี่ย ตอนนี้ค่ายโตเกียวมิวสิคนะครับ ก็เดินหน้ามาไกลครับทุกท่านครับ แล้วก็มื้อนี้เป็นมื้อสำคัญนะครับ ในส่วนของครูชินจังนะครับ บอสบิ๊กก็บ่พลาดนะครับ ก็จัดการบริหารจัดการให้เบิดครับ ในส่วนของงานบวชนะครับ พี่น้องนะครับ เป็นเพื่อนร่วมงานแล้วก็เป็นมิตรภาพที่ดีครับ แล้วก็เป็นมือขวาพร้อม เอาง่ายๆ ครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ ในส่วนนี้พี่น้องท่านใดนะครับ ก็อยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจได้นะครับ ทุกท่านครับ มื้อนี้นะครับ ค่ายโตเกียวมิวสิคนะครับ หลังจากบวชครูชินจังแล้วก็ได้พัก 1 วันนะครับ ไปต่อมื้อคืนนี้ครับพี่น้องนะครับ น้องเจนนี่ครับ กับก้องวายุนะครับ ก็ไปไต้หวันนะครับ เล่นคอนเสิร์ตกันอย่างมันเลยครับทุกท่านครับ ไผได้เบิ่งไลฟ์สดนะครับ ที่เพจของน้องเจนนี่ ซีโฟนะครับ ม่วนคักอีหลีครับพี่น้องนะครับ ปังอีหลีนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของก้องวายุนะครับ โชว์ถอดเสื้อนะครับ สนั่นนะครับ ทุกท่านครับ ป๊าด ปังอีหลีครับ สองคนนี้ครับ นั่นแหละครับ หนุ่มอ๋องก็เลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ ถ้ามีข่าวสารดีๆ เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบนึง คลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ